สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะมาขอพูดถึงคอมเมนต์นี้นะคะ ที่เขาคอมเมนต์ว่า ปีนี้ถ้า twin ไม่ตื่น ไม่ได้เข้าขบวนการ จักรวาลย้ายไปคู่แทนทั้งหมด ไม่มีเวลารอ แมทริกเปลี่ยนแล้ว คลิปนี้ก็จะมาพูดจากประสบการณ์ของตัวเองนะคะ แล้วก็ประสบการณ์จากท่านอื่นๆที่เคยเข้ามาเช็ค แล้วก็ประสบการณ์ของท่านที่ได้ union กับคู่ twin flame ของเขาแล้วนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ ต้องมาทำความเข้าใจก่อนว่าคู่ twin flame เนี่ยค่ะ เป็นคู่ที่หายากมากๆ ไม่ใช่ทุกคนนะคะ บนโลกใบนี้จะมี twin flame กันทุกคน คู่ twin flame ตัวจริงนะคะ จักรวาลจะจัดสรรให้มาเจอกัน ก็ต่อเมื่อทั้งคู่พร้อม พร้อมที่จะทำภารกิจคู่ร่วมกัน พร้อมที่จะตื่นรู้และรักไร้เงื่อนไขกับทุกคนหรือว่าบนโลกใบนี้ และไม่ยึดติดกับสิ่งใดเลย ทั้งคู่จะได้มาเจอกันเมื่อทั้งคู่พร้อมอะค่ะ พร้อมที่จะมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตครั้งยิ่งใหญ่เลย ถ้าคู่ไหนที่ยังไม่พร้อมหรือว่ายังไม่เกิดพร้อมกันในชาตินี้นะคะ ก็จะยังไม่ได้มาเจอกันนะคะ แต่เมื่อทั้งคู่ได้มาเจอกันแล้วนะคะ จะเจอบททดสอบเจอบทเรียนที่หนักมากๆ และที่สำคัญทั้งคู่นะคะ ในช่วงแรกจะดึงดูดซึ่งกันและกันแรงมากๆค่ะ แรงดึงดูดนี้นะคะ จะยาวนานเป็นหลักหลายๆปีอะค่ะ 2-3 ปี หมายถึงแรงดึงดูดแบบโหยหาแบบเจ็บปวดนะคะ ไม่ใช่ว่าจะรุนแรงแบบไปเรื่อยๆจน 2-3 ปีนะคะ แรงดึงดูดนี้จะรุนแรงในช่วง 1 ปี 2 ปี แล้วจะค่อยๆผ่อนไปตาม ระยะเวลาหรือว่าการเวลาค่ะ ทุกอย่างจะค่อยๆเยียวยาในจิตวิญญาณของเราเอง ทุกอย่างจะเริ่มเบาบางลงสงบนิ่งมากขึ้น สามารถอยู่ได้ด้วยตัวเองมากขึ้น สามารถรักไร้เงื่อนไขกับคู่ twin flame ของเราได้ค่ะ และที่สำคัญเลย twin flame ไม่ว่าจะห่างกันไกลแค่ไหนนานแค่ไหนนะคะ ทั้งคู่จะสามารถสื่อสารทางจิตวิญญาณและรับพลังงานกันได้เรื่อยๆค่ะ ในทุกวันเลย สิ่งนี้ล่ะค่ะ คือการเชื่อมโยงซึ่งกันและกันในช่วงระหว่างที่ทั้งคู่ห่างกัน แต่ถ้าเป็นคู่ในรูปแบบคู่ประเภทอื่นนะคะ ยิ่งห่างกันความรู้สึกยิ่งจืดจางลงมากขึ้นเรื่อยๆค่ะ คู่ twin flame นะคะ เมื่อทั้งคู่มีการตื่นรู้และรับใจแล้ว จักรวาลนะคะ จะดึงดูดเขาทั้งสองคนเนี่ยค่ะ ให้เข้าหากันมากขึ้นเรื่อยๆ ถี่ขึ้นเรื่อยๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์เหตุการณ์ใดก็ตาม มันจะเหมือนมีแรงผลักเข้าหากันนะคะ แต่แรงผลักช่วงหลังๆนี้จะไม่เจ็บปวดแล้ว เราจะเจอกับสถานการณ์ที่มันเป็นการเจอที่เบาบางลง แต่ว่าในช่วงแรกนะคะ เป็นการเจอที่เหมือนแรงดึงดูดเยอะ อยากเข้าหากัน ต้องการซึ่งกันและกันเยอะ แต่ว่าถ้าเป็นในช่วงหลังนะคะ ช่วงที่ตื่นรู้และรับใจแล้วก็จะเป็นการเข้าหากันในระดับจิตวิญญาณที่สงบมากขึ้นค่ะ twin flame จะไม่ใช่ในรูปแบบที่ว่าพอเราตื่นรู้แล้วนะคะ ตื่นรู้แล้วในระดับหนึ่งในระดับที่สูงเลยแหละ แล้วเราก็ จะไปอยู่กับคู่แทนแบบนี้ค่ะ จริงๆพลังงานของ twin flame เมื่อเป็นพลังงานที่สูงแล้วทั้งคู่เลยนะคะ เป็นพลังงานที่สูงแล้วเราจะไม่สามารถไปคบหรือว่าไปรู้สึกรักกับพลังงานในรูปแบบอื่นได้ค่ะ อย่างเช่น soulmate นะคะ เราจะไม่สามารถไปรู้สึกกับพลังงานนั้นได้ เพราะพลังงานของ twin flame เป็นพลังงานที่สูงแล้ว เป็นพลังงานที่ทั้งคู่อะค่ะได้รวมกันแล้วในทางด้านจิตวิญญาณนะคะ รอถึงเวลาที่เราจะได้ union ทางกายภาพ จิตวิญญาณของทั้งสองรวมกันแล้ว จะไม่สามารถแยกออกจากกันได้ ก็พูดง่ายๆเลยว่า twin flame ถ้าจิตวิญญาณรวมกันแล้ว เราจะไม่สามารถที่จะไปคบหรือว่าไปอยู่กับพลังงานที่ไม่ใช่คู่ twin flame ของเราได้แล้วค่ะ พลังงานของ twin flame ที่ตื่นรู้แล้วนะคะ จะเป็นพลังงานที่สูงกว่าคู่ประเภทอื่นแล้วค่ะ พลังงานที่สูงเหล่านั้นเราจะไม่สามารถที่จะไป ทำอะไรก็ตามไปพูดไปคุยหรือว่าไป มีความรู้สึกกับพลังงานอื่นได้ พลังงานจะไม่ตรงกันแล้วกับคู่ประเภทอื่นนะคะ เพราะพลังงานของคู่ twin flame จะรวมกันเรียบร้อยแล้ว เป็นพลังงานที่ตรงกันแล้วสมดุลแล้วค่ะ ถ้าเมื่อถึงจุดนั้นจริงๆแล้วนะคะ twin flame เขาจะไม่สามารถที่จะรู้สึกรักใครได้อีกเลย มันจะเป็นการอยู่ ถ้าเราตื่นรู้แล้วและรับใจแล้วนะคะ มันจะเป็นการอยู่แบบสงบ เป็นการอยู่อย่างมีสติอยู่ได้ด้วยตัวเอง เราไม่ต้องการที่จะไขว่คว้าในเรื่องของความรักแล้วอะค่ะ มันก็เลยไม่สามารถที่จะนำพาเราไปรักหรือว่าไปชอบคู่ประเภทอื่นได้ เมื่อพลังงานของเราสูงแล้วนะคะ เราจะรู้สึกว่าเราชอบอยู่คนเดียวมากกว่า ฝ่ายที่ตื่นรู้ก่อนนะคะ เขาจะอยู่กับตัวเองเยอะมากๆ เขาจะไม่ไขว่คว้าหาในเรื่องของความรักอะค่ะ แต่ฝ่ายที่ตื่นรู้ทีหลังอะค่ะ เมื่อเขาตื่นรู้และรับใจแล้ว เขาเข้าใจแล้วในความสัมพันธ์นี้ เขาจะเป็นฝ่ายที่ take action ฝ่ายเข้ามาหา ฝ่ายที่ตื่นรู้ก่อนเองอะค่ะ โดยที่ฝ่ายที่ตื่นรู้ก่อนไม่ต้องทำอะไรเยอะค่ะ แค่โฟกัสที่ตัวเอง มีความสุขได้ด้วยตัวเอง แล้วจักรวาลก็จะผลักอีกฝ่ายหนึ่งเข้ามาหาเราเอง ไม่ใช่ว่าเรานั่งรอเขาโดยที่เราไม่ทำอะไรนะคะ ให้เราโฟกัสที่ตัวเอง หาความสุขให้ตัวเองเยอะๆ ทำอะไรก็ได้เกี่ยวกับโลกใบนี้ แล้วเรามีความสุขช่วยเหลือหรือว่าทำอะไรก็ตามอะค่ะ ไม่ใช่เรานั่งอยู่เฉยๆ โฟกัสที่ตัวเอง หาความสุขให้กับตัวเองเพียงฝ่ายเดียวนะคะ ให้เราทำอะไรก็ได้ให้กับโลกใบนี้ที่เราทำแล้วมีความสุข ไม่ว่าจะเป็นช่วยเหลือสัตว์ ช่วยเหลือผู้คน ให้คำแนะนำ ให้คำสอน หรือว่าอะไรก็ได้ให้ผู้คนรู้สึกดีเหมือนประมาณว่าเยียวยาผู้อื่น หรือว่าช่วยเหลืออะไรก็ได้ที่เราทำแล้วเรามีความสุขอะค่ะ ทำไปเรื่อยๆ เมื่อถึงเวลาที่เราทั้งคู่จะได้กลับมายูเนียนกันนะคะ เดี๋ยวให้ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของจักรวาลเลยค่ะ เดี๋ยวจักรวาลก็จะผลัก ให้เราเจอเหตุการณ์สถานการณ์ที่เราต้องมาเจอกันเองอะค่ะ ตกลงในความสัมพันธ์กันเองว่าเราทั้งคู่ควรจะไปในทิศทางไหนอะค่ะ ไม่ต้องไปกังวล ไม่ต้องไปคิดเยอะคิดมากว่าเขาจะมาเมื่อไหร่ ให้เราโฟกัสที่ตัวเองเลย twin flame นะคะ ไม่ว่าจะเป็นปีนี้ปีไหนหรือปีหน้าหลายๆปีอะไรก็ตาม twin flame แต่ละคู่จะใช้ระยะเวลาไม่เท่ากันค่ะ จักรวาลไม่มีทางที่จะย้ายเราไปหาคู่แทนหรือว่าไปเจอกับคู่อื่น twin flame คือคู่แท้ทางจิตวิญญาณและคู่แท้ทางกายภาพ เป็นคู่สุดท้ายของเรา ที่พลังงานตรงกันมากที่สุด สมดุลกันมากที่สุดแล้วค่ะ เราจะไม่มีทางที่จะไปรู้สึกหรือไปคบกับคู่ประเภทอื่นได้ จักรวาลจะไม่ย้ายเราไปไหนอย่างแน่นอนค่ะ ไม่มีเวลารออันนี้ไม่จริงค่ะ twin flame แต่ละคู่จะใช้ระยะเวลาไม่เท่ากัน เมื่อถึงเวลาที่จักรวาลกำหนดช่วงเวลาระยะเวลาของทั้งคู่ไว้แล้ว ยังไงทั้งคู่ก็จะได้มา reunion หรือว่าทำภารกิจคู่ร่วมกันค่ะ ไม่มีอะไรที่จะสามารถเปลี่ยนเส้นทางของ twin flame แต่ละคู่ได้ เป็นสิ่งที่เราถูกกำหนดไว้แล้ว เหมือนช่วงเวลาที่เรามีอุปสรรคปัญหาเช่นกัน หลังจากที่เราได้เจอกับคู่ twin flame แล้วนะคะ เราไม่สามารถยับยั้งอุปสรรคปัญหาที่เกิดขึ้นได้ twin flame เจอบททดสอบเยอะมากๆ แล้วก็หนักมากๆ เราไม่สามารถที่จะหนีจากบททดสอบนั้นได้เลย อันนั้นคือช่วงระยะเวลาที่กำหนดไว้แล้วว่าช่วงนี้เราจะต้องเจอบททดสอบเรื่องนี้ ผ่านเรื่องนี้แล้วช่วงเวลาต่อไปเราก็จะต้องเจอบททดสอบนี้ จะต่อเนื่องเป็นระยะระยะเลยอะค่ะ twin flame ไม่สามารถต่อต้านอะไรได้เลย จักรวาลนะคะ หรือสิ่งใดก็ตามที่เราอาจจะมองไม่เห็นที่เขาดูแลเราอยู่อะค่ะ จะส่งบททดสอบย้ำๆซ้ำๆจนเราไม่ยึดติดสิ่งนั้นเลย เพราะสิ่งนั้นจบเรื่องใหม่ก็จะมา เรื่องใหม่ก็จะเจอซ้ำๆย้ำๆจนเราสามารถปล่อยวางได้ เราจะเจอจนกว่าเราจะไม่ยึดติดอะไรเลยอะค่ะ หลังจากที่เราไม่ยึดติดอะไรเลย จากการใช้ชีวิตของเราเนี่ยค่ะ พอเราไม่ยึดติดเราเจอบททดสอบเยอะๆแล้ว นั่นแหละค่ะ คือการตื่นรู้ของเรา พอเราตื่นรู้เราจะเข้าใจกับทุกสรรพสิ่งได้มากขึ้น เราจะรู้ว่าไม่มีอะไรที่เราสามารถบังคับได้ ไม่มีอะไรผู้คนไหนที่เราจะเปลี่ยนแปลงคนอื่นได้ เราจะต้องเข้าใจกับโลกใบนี้ เข้าใจกับผู้คนให้มากขึ้น เพราะหลักๆแล้วทุกอย่างคือธรรมชาติ เราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ แต่เราสามารถเปลี่ยนแปลงที่ตัวเราได้ พอเราตื่นรู้แล้วนะคะ เวลาเราเจออุปสรรคปัญหาอะไรก็ตาม เราจะรู้สึกว่าสงบมากขึ้น ไม่มีความรู้สึกว่า ทุกข์ทรมานกับอุปสรรคปัญหาที่เกิดขึ้น เราจะมีสติสมาธิอยู่กับอุปสรรคปัญหานั้นได้ และแก้ไขปัญหานั้นได้เร็วขึ้นแบบนี้ค่ะ เราจะไม่ทุกข์ร้อนกับสิ่งที่เกิดขึ้น เราจะไม่โทษธรรมชาติ โทษอะไรก็ตามที่ทำให้เราต้องเจอกับอุปสรรคปัญหาเหล่านี้ พอหลังจากที่เราตื่นรู้แล้ว เราก็จะเริ่มเข้าใจกับทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ โดยเฉพาะคู่ twin flame ของเรา เราจะเริ่มเข้าใจเขา เข้าใจกับสิ่งที่เขาเป็น เข้าใจในช่วงระยะเวลาที่เขาจะต้องมีการปรับเปลี่ยนแก้ไขในชีวิตของเขา เราจะเข้าใจว่าที่เขายังไม่กลับมา มันเป็นสิ่งที่เขาจะต้องแก้ไขในชีวิตของเขา เขาก็จะมีบทบาทมีหน้าที่หลายๆอย่างที่เขาจะต้องเรียนรู้ค่ะ ก่อนที่เขาจะกลับมา เพราะฉะนั้นนะคะ ไม่มีแมทริกอะไรที่จะเปลี่ยนได้อย่างแน่นอน twin flame นะคะ ถูกจัดสรรมายังไง สุดท้ายแล้วก็จะจบลงแบบนั้นค่ะ จะไม่มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงได้ ถ้าแมทริกเปลี่ยนจริงนะคะ จักรวาลย้ายคุณไปหาคู่แทน นั่นก็แสดงว่าคนที่คุณเจอก่อนหน้านี้ เขาไม่ใช่คู่ twin flame ของคุณค่ะ